นี้อยู่ในเกม Trucker of Europe สาม นะฮะ ก็ผมก็ไปเที่ยวมาตั้ง สาม วันนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาเลยก็ทำคลิปไปเลยนะฮะ โอเค ก็จะเป็นเอ่อโปรเงินนะครับ ผมเลเวลก็ประมาณ เก้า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  นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อสร้างบริษัทกันนะฮะ อ่า SanomTer นะครับ เขียน SanomTer ไปเลย <laughs> เราเราจะเอาเมืองที่มันแบบมาใหม่ใช่ไหมทุกคนที่มันแบบมีมีโป๊ะอะทุกคน ขับรถเข้าโป๊ะแล้วก็ทางน้ำอะไรแบบนี้ทุกคน คลิปนี้นะฮะก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มีแตกไฟล์นะฮะ ให้ทุกคนไปโหลดเล่นได้เลยนะครับผมอ่าเราจะแต่งรถกันนะครับผม เงินที่เราได้ก็ประมาณ Infinity นะฮะ มันจะไม่บอกจำนวนนะฮะ แต่มันจะบอกตัวอักษรพิมพ์ว่า Infinity หรือว่าไม่จำกัดนั่นเองนะฮะ เราก็สามารถซื้ออะไรได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็แต่งรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เรามันโหลด map กันนะครับ เราจะไม่ไม่ให้ดูรถของเรานะว่าจะเป็นยังไงนะ นี่มาละ Welcome to Trucker of Europe สาม นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดจุดหนึ่ง นะ โอเค ผมจะแนะนำนะ ใครอยากแบบมีเสียงรถเท่ๆอะไรแบบนี้ทุกคน แนะนำให้อันนี้ครับไปเปิดตรงนี้นะ ไปที่ gameplay นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไปที่ truck เดี๋ยวผมจะปรับเอ่อมี medium ก่อนนะฮะ ปรับกราฟิกนะ นี่ครับ ไปที่เอ่อ truck นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่นะครับ gear mode เนี่ย กดตรงนี้นะฮะ มันจะมีแบบเสียงรถโคตรเท่อะเปลี่ยนเกียร์ทุกคน ลืมเอาเบรกมือลงนะ <laughs> โอเคเราจะรับ quest กันนะฮะ แล้วก็จะมาดูกันเลยว่ารถของเรามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ผมจะลองขับเร็วๆดูนะ โอเค เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวก่อนนะ ผมขับมุมมองพวงมาลัยแล้วก็แบบเปิดแบบเนี้ยมันไม่ถนัดนะ ชอบแบบข้างในรถมากกว่านะครับ จะถนัดกว่านะ โอเค เดี๋ยวถอยรถมาก่อนนะฮะ ตอนนี้กำลังงงกับเกียร์นะฮะ ดูตรงไหนมาเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ อาร์ ทู อาร์ วัน นะครับ ถอยมาละ โอเค ตรงนะครับ กดคำว่า yes ไปเลย ใครทักมาก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวรับรับ quest ก่อนนะฮะ เอา quest ไหนดีวะ มีมอโต้ โอเค กด yes ไปก่อนนะฮะ อ่า จากนั้นแล้วก็แค่ถอยนะครับ ตอนนี้พ่วงเราก็มาแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันติดเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้ผมก็ทำอะไรก็ไม่รู้ มันน่าจะติดให้เราแล้วทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะออกรถเลยนะฮะ let's go ไป ทำไมรถมันโล่งๆวะทุกคน มันเบาๆแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง อ้าว <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยถอยก็ได้นะทุกคน อ่า กด เกียร์ อาร์ มาแล้ว ค่อยๆถอยให้มันตรง ปึ๊บ ว้าไงมาตรฐานคน ระดับอาจารย์SanomTerนะครับขับรถบรรทุกนะโอเคเราจะออก จากเอ่อ บริษัทเราแล้วก็ไปที่จุดหมายกันเลยนะทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวกันนะฮะ นี่ครับผมเลี้ยวไม่ดูรถแล้วฮะ เพราะว่าผมชิลไง โอเคสวยงามนะฮะโอเคเดินทางกันเลยนะครับผมก็เห็นมาหลายคลิปนะฮะว่าผมขับตกนู่นตกนี่นะฮะที่ผ่านมาที่ผมทำคลิปเอ่อเกมนี้นะวันนี้ผมก็จะขับดีๆนะฮะโดยแบบ แบบ roleplay อ่ะทุกคนรู้สึกว่าขับในเกมเวลาเราแบบเหยียบนิดเดียวอ่ะเหยียบแค่สี่สิบ หกสิบมันก็รู้สึกว่าเร็วแล้วนะ ผมก็งงเหมือนกันนะฮะแต่ขับแปดสิบไม่รู้ว่าจะเร็วขนาดไหนนะในมือถือนะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบกับชีวิตจริงนะฮะขับประมาณสี่สิบหรือว่าหกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบอ่ะผมคิดว่ามันช้านะ แต่ในเกมไม่รู้ทำไมมันดูเร็วจังเลยเป็นกับเออมือถือมันหน้าจอเล็กหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ ควบคุมแบบ ยากนะครับผมถ้าขับเร็วนะถนนมันแบบมีอะไรแปลกๆไงไม่รู้นะเล่นในมือถืออะยิ่งทางโค้งแบบนี้นะฮะขับหกสิบ เจ็ดสิบนะฮะ ในเกมนะเนี่ย <laughs> จะหลุด <laughs> จะหลุดตลอดเลยนะครับถ้าขับเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่แปดสิบ เอ้ยเก้าสิบละนะฮะ เราจะมาดูกันเลยว่าผมจะขับได้อย่างปลอดภัยไหมนะฮะแต่คิดว่าปลอดภัยอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาแบบจริงจังนะครับ จะไม่เล่นแล้วนะฮะ อยากทำเฟซให้มัน อืม หายแล้วแต่มัน มันขับยากแปลกๆวะเนี่ยรถคันนี้ เฮ้ยขับเร็วๆหน่อยดิแซงก่อนนะฮะ มีรถสวนมาว่ะโอเคปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วง ผมขับทั้งคน เข้าอุโมงค์อืมไม่ใช่อุโมงค์มันคืออะไรวะอุโมงค์นั่นแหละแต่ว่าอุโมงค์แบบเปิดกว้างโหดไปละทุกคนนี่ ขับร้อยห้าสิบสองนี่ <laughs> ยังโหดทุกคน มาดิเดี๋ยวผมจะแซงนะชิบหายแล้วผมมีรถสวนมาผมลอยเลย ลอยตกเหวไม่ได้ตกสะพานเรียบร้อย วันนี้ดิวล่มอีกแล้วนะฮะก็ดูคลิปต่อไปนะว่าผมจะขับ แบบนี้หรือไม่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบาย